แรงกันเกิน ระวังเด้อ ชาวเน็ตแห่ฟาดมินดาหลังลั่นข้อความนี้ อีกหนึ่งดาราสาวดังที่โดนชาวเน็ตคอมเมนต์แซะไม่เลิกสำหรับมินดามีทรัพย์สิน ที่ตอนนี้ถูกโยงประเด็นร้อนนักร้องออ่างสร้างโลกสี่ใบ ที่เธอออกมาชี้แจงว่าไม่เคยบอกว่าจะไปคบหรือคบกัน แต่ก็มีวายเจอแซะต่อเนื่องต่างๆนานาอย่างล่าสุดเมื่อเธอโพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก เป็นคลิปที่รวมภาพในชุดเดรสสีขาวพร้อมแคปชั่นระบุว่าการเป็นฉันไม่ใช่เรื่องง่าย มินดามีทรัพย์สิน ซึ่งพบว่ามีชาวเน็ตคอมเมนต์บอกว่าบ่มีไผอยากเป็นเจ้าดอกสาว ชาวเน็ตอีกรายมาต่อว่าตั้งแต่บอกลาวไม่ใช่ taste แล้ว แล้วคิดว่าลาวชอบงั้นสิ มันมาก สาวมินดาก็มาตอบกลับว่าลาวไม่ใช่ taste ของฉัน ฉันชอบตาสีฟ้าขนสีทองจ้าอ่ะ อันนั้นโง่ค่ะ ตอนนี้ฉลาดแล้ว นอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนมาคอมเมนต์แซะต่อว่าทุกคนใช้ชีวิตง่ายหมดเพราะไม่มีใครอยากเป็นเธอ เลิกขี้อิจฉาคนอื่นทุกอย่างก็ง่ายไปหมด สภาพนี้ใครจะอยากเป็น สวยธัญญานะ สวยเหมือนเทพสร้าง แต่สร้างตอนเทพโกรธ ถ้าอยู่เงียบๆจะดีมาก ทำให้ง่ายก็ง่าย ทำให้อยากก็อยาก ทำตัวดีก็ดีแค่นี้ ไม่มีใครหรอกที่ชอบให้ใครมาด่ามาด้อยค่าเรา เป็นคนมั่นหน้าแบบผิดๆเหรอสาวธัญญาคือผู้หญิงที่โชคดีได้แฟนดีและก็จริงใจ และที่สำคัญนิสัยดีและก็หล่อด้วย คนอื่นก็อิจฉาธัญญาไง เป็นต้น